แล้วล็อตแรกทำกี่ตัวแม่
2,000เนาะครั้งแรกทำ2,000ลูก
ครั้งแรก2,000เลยเหรอ
ใช่2,000ตัวก็กึ่งแจกกึ่งโน่นนี่นั่นแต่ครั้งแรกจะเค็มหน่อยเพราะความที่เรากลัวเรายังไม่ใช่มืออาชีพเนาะ
อ่า อ่า อ่า
มันเหมือนลองผิดลองถูกเลยลูก
อ่า
ทำ2,000ตัวแล้วก็ลองแบบเป็นปลาตัวใหญ่แล้วมาหั่นเนื้อนะหั่นเนื้อเป็นชิ้นเป็นบ้างบ้างบ้าง
อ๋อ เป็น
ลองแล้วก็ลองหมักแบบนั้นแต่แบบนั้นน่ะเนื้อปลาเยอะนะแต่
อ่า อ่า
เหมือนเกลือมันเข้าถึงปลาเลยมันไม่มีหนังปลากันความเค็มมันก็จะเค็มจัดกว่าที่เป็นตัวแบบนี้
อ่า อ๋อ
สรุปแล้วแม่ก็เลยเอาไปเป็นแบบนี้โอเคครั้งแรกอาจจะเค็มนิดนึง
อ๋อ
เค็มนิดนึงแต่เราก็ค่อยๆปรับมาพอรอบ
ลูกค้ามีคอมเมนต์ไหมครั้งแรกลูกค้าว่าไงบ้าง
บางคนก็ไม่มีบางคนบอกว่าเออเค็มไปนิดนะพี่จุอะไรเงี้ยเค็มไปนิดนึงนะอะไรเงี้ยเขา
อ่า
ก็ดีนะเหมือนเขาสนับสนุนเราเขาคอยเป็นกำลังใจเขาติเพื่อก่อไม่ได้ติแบบโอ้ยเค็มชิบหายเหมือนแบบไม่ใช่ติแบบไม่ให้เราเกิดอ่ะ
อ่า เออเออ
ก็ติแบบสั่งสรรค์นะลูกแบบประมาณนั้นอ่ะ
เออเออเออ